สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงคำอักษรนำกับครูฟ้ากันนะคะ อักษรนำคืออะไร อักษรนำก็คือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวที่หนึ่งเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลาง พยัญชนะตัวที่สองเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ออกเสียงตามการประสมสระของพยัญชนะตัวที่หนึ่ง อ่านเหมือนมีหอนำ และออกอะเพียงกึ่งเสียง ทบทวนอักษรสามหมู่ อักษรสูงได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ฉอฉิ่ง ศอศาลา ษอฤๅษี ฐอฐาน ขอขวด อักษรกลางได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปฏัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง อักษรต่ำเดี่ยวได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ ณอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ เรามาดูอักษรสูงนำกันก่อนเลยนะคะ อ่านตามครูฟ้าเลยค่ะ ขนม อ่านว่า ขะหนม ฉมวก อ่านว่า ฉะหมวก ถนัด อ่านว่า ถะหนัด ถวิล อ่านว่า ถะหวิน ผลิต อ่านว่า ผะหลิด ผลึก อ่านว่า ผะลึก ฝรั่ง อ่านว่า ฝะรั่ง สงบ อ่านว่า สงบ สวัสดี อ่านว่า สวัสดี สมัคร อ่านว่า สมัคร สยมภู อ่านว่า สยมภู อักษรกลางนำ กนก อ่านว่า กะหนก จรวด อ่านว่า จะรวด จริต อ่านว่า จะริต จรัส อ่านว่า จะรัด ตลอด อ่านว่า ตะหลอด ตนุ อ่านว่า ตะหนุ ตวาด อ่านว่า ตะวาด ปรอด อ่านว่า ปะรอด ปลัด อ่านว่า ปะหลัด อร่อย อ่านว่า อะร่อย อร่าม อ่านว่า อะราม ขอบคุณที่ตั้งใจฝึกอ่านกับ Krufa นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ